สามารถคิด
สอนอ่านประสมสระอ เกาะ อ เกาะ ขอ อ ขอ คอ อ เคาะ งอ อ เงาะ จอ อ เจาะ ชอ อ ชอ ชอ อ ชอ ซอ อ ซอ ยอ อ ยอ ดอ อ ดอ ปอ อ ตอ ถอ อ ถอ ทอ อ ทอ นอ อ เนาะ วอ อ บอ ปอ อ ปอ ผอ อ ผอ ฝอ อ ฝอ พอ อ ทอ ฟอ อ ฟอ มอ อ มอ ยอ อ ยอ รอ อ รอ ลอ อ เลาะ วอ อ วอ สอ อ สอ หอ อ หอ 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 ฮอ อ ฮอ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ